มีนะภูเก็ต
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่อง2plo channel ด้วยนะคะ อย่าลืมกดตรงนี้ด้วยนะครับ
ทุเรียนมาให้ลูก
นะคะ
อ่ะ เร็วๆ กินทุเรียนก่อน
ไม่เอาอะมัน
ลองชิมดูนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียว ชิมดูนิดเดียว นิดเดียวพอ
เราไปยืน
อร่อยนะมันหวานด้วย
อาเบิร์ต
หวานนะ
ไม่หวานน้ำเปรี้ยว
อุ้ย ขำแปด
ไอ้เก้ไง
นี่อร่อยดูสินะ อร่อยดูสีมันสวยไหม สีเหมือนเสื้อเป๋าตังเลยนี่ อร่อยอร่อยอะ มันเหมือนอะไรนะ มันเหมือนอะไรนะเป๋าตัง เหมือนขี้ โอ๊ย นี่ดูเหมือนขี้ที่ไหนขี้อะไรจะสวยอย่างนี้
ไม่อร่อยหรอก
เป๋าตุง
ไม่ใช่
โอ้โหดูเป๋าตุงกินดิ
เหมือนหอยแมงภู่แต่ว่ามันสีดำ
ตุงไม่เห็นบอกว่าเหมือนขี้เลยอร่อยด้วยด้วยเป๋าตุงเนาะ
ไม่ใช่
ตุงอร่อยไหมครับ
หมูกระทะก็มีไซส์นี้
โอ้โห ดูดิ โอ้ ตังอะทุเรียนลูก
นี่ไงเห็นไหม โอ้แกะเมื่อกี้ใช่ไหมเนี่ย
อ่ะ เอาทุเรียนอร่อยนะ พี่ตุงยังกินเลยอะ อ่ะ
เอาแต่มันเพื่อนมึง
มันหอมนะลูก
มันเหนียว เหมือนกี้
น่าจะยัง
อร่อยนะลูกเนาะ อร่อยไหมเป๋าตุง
น่ารักนะคะเขาดูเขามีความสุขอะนะ
เป๋าตุงอร่อยไหมลูก
นี่ไงที่
แม่ปุ๋ย
ของเขานะ
แม่ แม่ไปดูแม่แม่ แม่แม่ไปดูแม่แม่
อร่อยลูก
อะไร
นี่ดูดิสีสวยๆเนี่ย
ตัว
เอากิน
ต้องเป็นมือโป้
มีนะภูเก็ตอะไรแบบทะเลทะเล